แก่ๆในวงการอย่างนี้เขาเรียกขาวสะอาดเหรอ ตอนนี้เว้ย กำเนิด unit ใหม่
เออเออ
Flame Drake JU
เออ
โอ๊ตซิลเวอร์บูลเลต พวกเรามาในนาม
เหนื่อยเหนื่อย พักก่อนพักก่อน
The Revolution Squad
เออ เออ
เราจะทำให้ทุกคนเห็น ว่า New Blood หน้าใหม่ สามารถเปลี่ยนแปลงวงการมวยปล้ำไทยได้ ฝากทุกคน #WeAreNewBlood ด้วยครับผม
อะไรเฮ้ย